สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง เอ ไอ เอ Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน ฮอตต้า ฮอตต้าสิ โล่ง Lexus The Pursuit of Perfection.
สวัสดีครับชีพจรโลกวันนี้เป็นตอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการเจาะลึก Shanghai ครับ และวันนี้จะเป็นการเจาะลงไปถึงคนคนหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นคนไทยที่รู้เรื่อง Shanghai ลึกซึ้งที่สุดคนหนึ่ง จะบอกว่าเป็นนักธุรกิจไทยคนแรกที่หิ้วกระเป๋าเข้าไป Shanghai เพื่อจะไป เจาะโอกาสการลงทุนใน Shanghai ก็ว่าได้เกือบสามสิบปีครับที่คุณธนากร เสรีบุรี ไปที่ Shanghai ครั้งแรกที่ไปนั้นก็ไม่รู้ว่า โอกาสนั้นมีอะไรอย่างไรบ้าง ปักหลักปักฐานจนวันนี้จนกระทั่งกลุ่ม CP ที่คุณธนากรทำหน้าที่เป็นรองประธานของเครือ ใหญ่ที่สุดของคนไทยใน Shanghai ประสบการณ์ตั้งแต่วันแรกที่ไป จนกระทั่งปัญหาวิธีการติดต่อกับจีนการวิเคราะห์ถึงเศรษฐกิจการเมืองของจีนโดยเฉพาะ Shanghai นั้นมีที่มาที่ไปที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นครั้งแรกที่คุณธนากรจะมาเปิดใจให้ฟังครับว่าตั้งแต่นาทีแรกที่ก้าวเข้าไปใน Shanghai และที่จะต้องติดต่อต่อรองเจรจา ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเมืองผ่าน วิวัฒนาการต่างๆของ Shanghai จนถึงวันนี้นั้นเจอกับอะไรบ้างมีทั้งในช่วงที่ตื่นเต้นในช่วงที่ท้าทายในช่วงที่ขบขันและในช่วงที่ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายครับฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่คิดจะไปทำธุรกิจเมืองจีนโดยเฉพาะ Shanghai หรือต้องการเข้าใจว่าจีนกำลังเดินหน้าไปในทิศทางไหนวิธีคิดของคนจีนวิธีการต่อรองเจรจาของธุรกิจวิธีการจะต้องเข้าใจถึงบุคลากรบุคลิกแนวทางต่างๆของ Shanghai เป็นอย่างไรวันนี้ครับ จะนั่งซักถามคุณธนากรอย่างละเอียดทุกแง่ทุกประเด็นทีเดียวครับ อย่าพลาดนะครับเพราะว่าถ้าฟังคุณธนากรแล้วจะเข้าใจเรื่องของเมืองจีนเรื่องของ Shanghai อย่างทะลุปรุโปร่งยิ่งกว่าคุณอ่านหนังสือเล่มไหนหรือว่าพูดคุยกับคนไทยคนไหน รับรองครับอีกสักครู่ครับ